Wiangkran ถิ่นน่าอยู่ แหล่งเกษตรกรรมก้าวหน้า มุ่งให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงกานต์ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2539 โดยมีชื่อเดิมว่าองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโฮ่ง ตั้งอยู่เลขที่ 129 บ้านป่าดำ หมู่ที่ 13 ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโฮ่ง เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงกานต์ เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2551 เพื่อไม่ให้มีชื่อซ้ำซ้อนกับเทศบาลตำบลบ้านโฮ่ง ในการรองรับการถ่ายโอนภารกิจจากกระทรวง ทบวง กรม ต่างซึ่งสอดคล้องกับการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น และรองรับการยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเทศบาลตำบลในอนาคต มีพื้นที่รับผิดชอบตามประกาศจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 71 ตารางกิโลเมตร หรือ 41,000 ไร่ โดยมีหมู่บ้านตั้งอยู่ในเขตพื้นที่รวมจำนวน 14 หมู่บ้าน ทั้งนี้มีหมู่บ้านตั้งอยู่ในเขตพื้นที่คาบเกี่ยวกับเทศบาลตำบลบ้านโฮ่งจำนวน 5 หมู่บ้าน อาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ทิศใต้ติดต่อกับตำบลป่าพลู อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลหนองปลาสวาย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน สภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบจนถึงราบลุ่ม มีแม่น้ำลี้ไหลผ่าน และมีลำน้ำสายเล็กๆ ไหลผ่านชุมชนหลายสายเช่น ลำเหมืองดั้ง ลำห้วยน้ำดิบ ลำเหมืองล้อง และลำเหมืองปินใจ โครงสร้างการบริหารงานขององค์การบริหารส่วนตำบลเวียงกานต์ ฝ่ายการเมืองประกอบด้วย ฝ่ายบริหาร ประกอบด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรง ตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่นจำนวน 1 คน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 2 คน และเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 1 คน ซึ่งมาจากการแต่งตั้ง ฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วยสมาชิกสภาจำนวน 28 คน จาก 14 หมู่บ้าน หมู่บ้านละ 2 คน มีองค์ประกอบได้แก่ ประธานสภาจำนวน 1 คน รองประธานสภาจำนวน 1 คน เลขานุการสภาจำนวน 1 คน และสมาชิกสภา ฝ่ายประจำประกอบด้วย ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 1 คน มีส่วนราชการในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงกานประกอบด้วย สำนักงานปลัด ส่วนการคลัง ส่วนการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และส่วนโยธา แต่ละส่วนราชการประกอบด้วย หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานส่วนตำบล พนักงานจ้าง ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบการปฏิบัติงานตามบทบาท ภารกิจ และอำนาจหน้าที่ของแต่ละส่วนราชการ ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน สาธารณูปโภค สาธารณูปการ ถนน ไฟฟ้า ประปา ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ด้านการเกษตรกรรม การอุตสาหกรรม การพาณิชย์ กิจกรรม โครงการส่งเสริมการประกอบอาชีพเสริมรายได้ประชาชน ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านสังคมและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงกานประกอบด้วย หมู่บ้านตั้งอยู่ในเขตพื้นที่รวมจำนวน 14 หมู่บ้าน ทั้งนี้มีหมู่บ้านตั้งอยู่ในเขตพื้นที่คาบเกี่ยวกับเทศบาลตำบลบ้านโฮ่งจำนวน 5 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งหมด 6,355 คน เป็นชายจำนวน 3,108 คน หญิงจำนวน 3,247 คน 2,124 ครัวเรือน และมีความหนาแน่นเฉลี่ย 89 คนต่อตารางกิโลเมตร กิจกรรมด้านสังคม การสงเคราะห์ผู้ยากจน ยากไร้ โดยการสร้างบ้าน และปรับปรุงบ้านให้กับผู้ยากจน ยากไร้ ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงกานได้แก่ โครงการบ้านเทิดไทยองค์ราชัน 84 พรรษา โดยสร้างบ้านมอบให้แก่นางมาลัยเปงปิง หมู่ 14 บ้านดงห้วยเย็น โครงการมอบเงินสงเคราะห์หรือเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ผู้พิการ และผู้ติดเชื้อ โครงการปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน บ้านผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้ โดยบูรณาการร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ภายใต้ กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดลำพูน โครงการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่น โดยองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงกานต์ บูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ภายใต้ โครงการพัฒนาตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาสังคม และสวัสดิการสังคมดังนี้ 1. สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำพูน โครงการอบรมส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพ และคุ้มครองพิทักษ์สิทธิผู้ด้อยโอกาส โครงการส่งเสริมทักษะชีวิตเด็กและเยาวชนพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง โครงการปรับสภาพที่อยู่อาศัยให้แก่คนพิการ โครงการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสกรณีตกเกณฑ์จปฐ.โครงการฝึกอาชีพการทำดอกไม้จันทร์ 2. บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลำพูน โครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มเป้าหมายเพื่อป้องกันการถูกล่อลวง โครงการสงเคราะห์ทุนการศึกษาแก่เด็กผู้ยากไร้ โครงการสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยและผู้ยากไร้ 3. ศูนย์เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาบรมราชินีนาถ โครงการเสริมทักษะวัยเรียน โดยการเพาะเห็ดนางฟ้า โรงเรียนบ้านห้วยแพ่ง โครงการฝึกอาชีพใหม่ให้สตรี โดยการทำกระเป๋าผ้า การทำขนมไทย 4. ศูนย์พัฒนาสังคม หน่วยที่ 52 จังหวัดลำพูน โครงการบูรณาการกลไกการดำเนินงานในพื้นที่ตำบลต้นแบบ เพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียน โครงการอบรมการผลิตสารชีวพันธุ์ เพื่อใช้ในการปลูกผักปลอดภัย โครงการอบรมเตือนใจวัยใสภัยใกล้ตัว โครงการสร้างโอกาสและเข้าถึงสวัสดิการผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพ โดยการสร้างบ้าน มอบให้แก่นางจันศรีสารธรรมหมู่ที่ 5 บ้านห้วยน้ำดิบ โครงการพัฒนากระบวนการเรียนรู้แก่เด็กหลักสูตร Plan and Learn เพลินกิจกรรม โครงการส่งเสริมอาชีพทำน้ำพริกตาแดงจากสมุนไพรธรรมชาติ การสาธารณสุข มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลจำนวน1แห่ง ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านห้วยแพ่ง มีกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงกานต์ กิจกรรมสาธารณสุข การศาสนา มีวัดในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงกานจำนวน 11 แห่ง กิจกรรมด้านศาสนา วัฒนธรรมและประเพณี ได้แก่ ประเพณีแห่แค่หลวง ประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ประเพณีส่งน้ำพระธาตุตามวัดต่างๆ ประเพณีทำพิธีบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนดอยกาน ณ ห้วยปูคำ หมู่ที่ 14 บ้านดงห้วยเย็น โครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ โครงการส่งเสริมกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนา โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีป่าดอยกานเป็นแหล่งรวมความหลากหลายทั้งป่าไม้ สัตว์ป่า พืชพันธุ์ไม้สมุนไพรต่างๆ รวมทั้งแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าได้แก่ นกยูง ตลอดจนมีลำห้วย อ่างเก็บน้ำ แม่น้ำลำคลองต่างๆ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจได้แก่ กิจกรรม โครงการปลูกป่าบวชป่าเฉลิมพระเกียรติ โดยมีการสร้างฝายชะลอน้ำ และโครงการส่งเสริมการทำปุ๋ยหมักและเกษตรอินทรีย์ ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการศึกษาและกีฬา มีโรงเรียนระดับประถมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 ตั้งอยู่ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงกาน 2 แห่ง และมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงกานจำนวน 1 แห่ง มีกิจกรรมได้แก่โครงการวันเด็กแห่งชาติ โครงการวันสำคัญทางศาสนา โครงการแข่งขันกีฬาเพื่อส่งเสริมสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ โครงการจัดหาอุปกรณ์กีฬาสำหรับเยาวชนและประชาชน โครงการแข่งขันกรีฑา กีฬานักเรียน ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการเมือง การบริหาร อัตรากำลัง พนักงานส่วนตำบลจำนวน 17 ราย พนักงานจ้างตามภารกิจจำนวน 9 ราย และพนักงานจ้างทั่วไปจำนวน 2 ราย อาสาสมัครและอุปกรณ์ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กิจกรรมด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน กิจกรรมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน กิจกรรมบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน ได้แก่โครงการอบต.เคลื่อนที่ กิจกรรมด้านส่งเสริมสนับสนุนหน่วยงานอื่นๆ อุดหนุนงบประมาณให้กับหน่วยงานอื่นเพื่อดำเนินงานในด้านต่างๆเป็นประจำทุกปีดังนี้ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจในด้านรางวัลการบริหารจัดการที่ดีประจำปี 2548 โดยได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณพร้อมเงินรางวัลจำนวน 1 ล้านบาท รางวัลการบริหารจัดการที่ดีประจำปี 2551 โดยได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณพร้อมเงินรางวัลจำนวน 1 ล้านบาท โล่เชิดชูเกียรติตำบลนมแม่เพื่อสายใยรักแห่งครอบครัวโดยได้รับการประทานโล่เชิดชูเกียรติตำบลนมแม่เพื่อสายใยรักแห่งครอบครัว รางวัลที่ 2 ระดับเขต โครงการพัฒนาระบบบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตร ประจำปี 2555 ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการจัดทำระบบฐานข้อมูลท้องถิ่น ได้แก่โครงการสำรวจและจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานขององค์กรจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารสำหรับบริการข้อมูลข่าวสารให้ประชาชน บริการอินเทอร์เน็ตตำบลให้กับประชาชนทั่วไป มีเว็บไซต์บริการข้อมูลข่าวสารขององค์การบริหารส่วนตำบลเวียงกานต์ และโครงการส่งเสริมการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน เพื่อการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นแบบบูรณาการ
เวียงกานถิ่นน่าอยู่แหล่งเกษตรกรรมก้าวหน้า มุ่งให้ประชาอยู่ดีมีสุข ซึ่งเวียงกานนั้นนะครับ 80-90% นะครับส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนนั้นอบต.เวียงกานยึดการทำงานแบบบูรณาการโดยมาตลอดนะครับ เช่นนะครับในการจัดซื้อจัดจ้างก็มีตัวแทนของชุมชนเข้ามีส่วนร่วม โดยรวมนั้นนะครับอบต.เวียงกาน ได้มีการบูรณาการทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนในพื้นที่และนอกพื้นที่ครับในการทำกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ ยกตัวอย่างกรณีเช่นที่เชิดหน้าชูตาของอบต.เวียงกานได้ส่ง ป่าชุมชนของ บ้านดงเย็นเข้าประกวด เราก็ได้รับรางวัลชนะเลิศที่1ของ ประเทศไทย ซึ่งในภาพรวมนั้น อบต.เวียงกานนะครับได้ร่วมกับชุมชนนะครับร่วมกับหน่วยงานทุกหน่วยงานในการพัฒนาในพื้นที่ครับ